โอ้ยเดี๋ยว เบิ่งที่ไหนครับเปิดเรียบร้อย
อ๋อ แนวนี้ แนวนี้เขาเป็นตะฝอนใส่เนาะ
ก่อนวะ ก่อนบ่
อยากอายไม่ไง <laughs> โถโถดอกเนาะ
โพดโพดแน่จังเลย
เดี๋ยวเถิงเด้อ จุ่มงามๆ
ปู ปูนไข่มัน ไข่เห็ด
เกี่ยงดีเนาะจ้ะ
อย่าง
ค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็จ้ะมาเข้าป่าตามหาเห็ดกอคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพญาแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนครับผม เขาป่าหาเห็ดครับผมพิกัดไม้ครับผม อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผม ลุยเลยอีแม่
แม่นเบิดเด้อจ้ะ
ครับไปหลุนไปชวนน้องหลุมน้ำร้านหากระตาใหญ่ๆเด้อครับมื้อนี้
หากระตากระบุง
หามีดตัดขาเห็ดน้ำหลุมน้ำร้านครับเก็บเห็ดน้ำหลุมน้ำร้านมื้อนี้พามาเก็บเห็ดกอครับผมงามๆกอแดงหลวง ออกหลายครับ
จุ่มนี่ว่าแม่นสิสี่สิบผล
บ่หู บ่อยู่ ออกหลายครับ
จุ่มงามๆบานกับบานใหม่เนาะจ้ะ
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ ให้นำเบิ่งเบิดทุกดอกเลยมื้อ ชื่นชมน้ำหลวงน้ำร้านครับ เฮ็ดงามแห้งมื้อนี้
เอาไว้ให้ดุนเนาะจ้ะ
ครับเอาไว้ให้รุ่น ดอกบานก็สิเอานำอยู่ครับ เป็นลวกกินกับตำบักหุ่งตำป่นตำแจ่ว
มื้อนี้ลูกหลานสิให้ลุ้นเด้อจ้ะ
ครับ หลายแห้ง
บ่แม่นเพิ่นออกล่าเด้อจ้ะนี่
ครับบ่แม่นเด้อครับบ่แม่นล่าเห็ด
เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบตองเนาะจ้ะ
ครับ
ตัวนี้ก็
บ่ได้ ตัวใดเป็นล่าอย่าเอา แม่นเบิด เก็บเลยเห็นไหม เก็บง่ายๆ
บานกับบานใหม่
บานใหม่ ขาวๆงามๆอวบๆ
บานใหม่บานแข็ง
จะได้เอาบ่ได้ก็บ่เอาครับ ก็เลือกอยู่ ม่วนได้บ่นี่ เบิ่งเบิ่ง ทำบ่ได้ไปเอาหม้องใหม่ ได้เนาะ
เป็นเป็นอะไร
เป็นล่าบ่
ก็แดงเด้อจ้ะ งามๆมันก็จ้ะ เดี๋ยวเอากระดอก เป็นยังไง เมื่อยบ่
ย่องว่าท่านไหนเมื่อย
ยังงามเด้อจ้ะ บานขาวๆเนาะจ้ะ
เปลี่ยนดอยครับมัน
แม่นจ้ะ
แต่เก่าบ่ได้ไปดอยนี้มาบานเปิงเซิง
เมื่อวานพอดีนะจ้ะ ขึ้นมาเมื่อวานเหมาะนะจ้ะ
นี่ครับ งามเนาะ บานอยู่เด้อครับแต่ว่างามแข็ง
บานแข็ง
ฝนบ่ห้ำครับผม
สังเกตท้องนะจ้ะ
ครับ
จ้ะ มามาอ่านมา
ไป
แม่นเบิดเลย
เก็บเลย กอแดงหลวงเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ครับบ่หันเมื่อยครับเว้าบ่ได้
เป็นครูเลย โอ้ยทั้งไต พี่อ้าย อู้ดอกงามคักเนาะจ้ะ
ดอกหนึ่ง นั่นเลย
บ่มีบ่
เออเดี๋ยวมานี่บ่ครับ ทองเหลืองของทองคำครับ
นี่จะอู้ดอกหน่อยก็มี
อืมกำลังออก ได้เบิด
เดี๋ยวเบิดเนาะ
เบิดทุกดอก แซ่บเด้อครับ
เฮ็ดพึ่ง
ไต่ตองตัวนี้ก็มีเด้อครับ
พึ่งทองคำ อืมเสียเพิ่น กำลังสิเกิดเต็มเลย ปลูกไว้ นี่นี่ดอกนะ
หวานเด้อครับ ก็แดงเด้อครับ
นี่อุญอยู่เนาะจ้ะป๊า
เห็ดอุ่นอยู่ดอกงามๆใหญ่ๆ
ด แกงแสบหวานเด้อจ้ะ
แต่ว่าลวกไปเพิ่นสิออกดำๆจักหน่อยเด้อครับ
แม่นจ้ะเพิ่นสิเปลี่ยนสีแหน่เนาะจ้ะ
เปลี่ยนสีแหน่เด้อครับ บ่ต้องตกใจครับผม เพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นจะเปลี่ยนสีครับ
แม่นจ้ะ
เห็ดกอ
ตัวแดงแกงหวานเพิ่นว่า หนึ่งจำแจ่วก็แซ่บเนาะจ้ะคุณอ้ายดอกนี้
กินกับตำบักหุ่ง
หนึ่งกินกับ
ป่นตำตำป่น ข้าใหม่
เพิ่นเกิดน้ำหิน
หนึ่งดอกหนึ่ง งาม
เห็นเหลือๆอยู่นะจ้ะ
ยัง ยังงามเลย
ปาดจูมนี่นะจ้ะ
คืองามคือเกี่ยง
จูมหนาแหล่เด้อจ้ะ
นาแล ครับเอาแต่จูมด้วยครับ ละโงกก็มีครับผม
กำลังเนาะจ้ะ
ดอกหนึ่ง
ดอกขาวอ่ะ
เกี่ยงไม่ไล่ ไม่ไล่เลยครับ ส่วนดอกหนึ่ง
เกี่ยงงามเนาะจ้ะ
ไกลไกลเติบ พ้นบ่ห้ำ น้ำหนองเพ่นครับ ตัวนี้กำลังออกครับ ไหนอยู่เนาะ
จ้ะ ใช้เลย ใช้เอาบ่ได้
งามหมด
จ้า
คู่ไหนก็งามนะ
ฮะ
อ่ะ งามดี
งามบ่
แดงซ้ำๆปวก
ปัว
ปวกก็
เอาดอกนึง
บ้าบ่เป็น
ปัวกัด
ปวกกัดมัน
มาสิ
ข้ามเลย
นี่จ้ะ
แดงขาม แดงกอ กำลังออก กำลังออกเนาะ
นี่จ้ะสีสดใสแห้งเนาะจ้ะ
ครับ ข้าวหัวหยองครับตัว
แสบเด้อจ้ะ
ครับกึดกึด
นี่ข้างหลังนี่ข้างล่าง
กอแดงครับผม จุ่มยังไงแฮะ
ไปทางใดก่อน
ทักสิ
มันจะได้เหลือกบ่บัง
ลายแห้งครับผม
เด้อจ้ะ
ทั้งไต่แมนเบิด พี่เอาทั้งสี่ก่อน
จุ่มจ้ะ
ลงกันนี่
บ่มีคนเห็นบ่เนาะจ้ะ
คนภูเขา
โอ้จุ่มตั้งแต่
นี่ดอกหนึ่ง ปาด
เดี๋ยวเอาบ่ได้ครับ เอาบ่ได้
นี่เอาดอก เลือกบ่บาด
เดี๋ยวหาจูมก่อน เอ้ยเอาบ่ได้อ่ะ
เลือดเบื่อเลย
หักจ้ะ โอ้ย
ดอกหนึ่ง
ต้องเป็นบานหน่อย
ตัดใส่ นี่นี่ นี่นี่
เฮ้ย
นี่
นี่
เออ เอ๊ะ มดแดง มดแดงบ่เขาบอกเขามาเก็บ
คืออีกแล้ว
มดแดงกัด ท่านบอกเอากับบานเซิง
บ่เอา
บ่เอาคนละ ออกหลาย หลายครับ นี่ดิ
ผมนี่หลายคักเนาะจ้ะ
ขาผมเลย
ค่ะ
อืมโอเคเอาบอล ใช่
อ่อนเด้อ โอ้ยขาวขาวอยู่
เอาดอกนี้โลด เต็มกระตา
นี่ที่เถอะแม่นเบิด เดี๋ยวค่ะ
อืมน้องเพชร เอาหล่น
เอาไว้แข็ง
ทางนั้นได้บ่โอ้ยเบิ่งนี่เต็มกระตาเลยโอ้ทั้งเทิงมันมีแต่ดอกจูม
เอาก็ได้
นี่นี่ม่วนนี่ กอแดงหรือบ่ จุ่มใหญ่ครับ ออกเป็นออกเลย เบื้องนี่กระตาวาเลย
แม่นจ้ะ
เก็บเลย ใส่บ่บ่ได้
ได้อยู่เด้แข็ง
บ่
กัดเลยเอาบ่ได้
อู้
เอาได้
แม่นบ่
ดอกหนึงอ่ะ
ใส่
อุ้ย ป๊าดทางพุ่นไหม ไปทางใดก่อนเนาะบาดนี้
ไปทางไหนก็ไปไปขึ้นก่อนก็ได้
นี่ทางนั้น ซ้ายมือขวามือแม่นเบิด ไปทางซ้ายก่อนทางขวาก่อนมา
ทางไหนก็เอา <laughs> มันหลาย อู้หลายครับเห็ดกอพี่ นักครับผม ออกแบบนักเลย เต็มกระตาโจโก เรื่องแบบนี้ครับผม
เอาบ่ได้
จุ่มนี้มันสิหลายสิบดอกอยู่
โอ้ยเยอะได้สิบ
อ่ะนี่นี่นี่ นี่น้องเพชร
เพิ่นบอกว่าสามสิบป่ะ
หัวหยองบ่นี่
ใช่
แข็งเลยนี่ เอาบ่เอาเลยบ่
อ๋อ
เอาเอาเอา มามาเอาเห็ดกอมา จุ่มเดียวเลยครับนี่เอาดอกนี้ก่อน นี่ เอานี่
ดอกเอาบ่ได้
เอาดอกนี้ก่อนมาเอาดอกจูมก่อนจะไปเอาทางไหน นี่ดอกดอกบานของโอ้ดอกจูมของพี่ นี่ นั่นแหละ
โอ้ยปุ่นแม่นโอ้ยปุ่น
อืมเอาทางนั้นก่อน
แม่นไปหมดเลย
ตีนตีน
หึ
ทกออก
ไหน
อืม
ว้าวเหยียบเลย เหยียบอีหลี
แม่นบ่ไม่ต้องกันเนี่ย
แม่น
เท่าเลยเอาบ่ได้เขา
บ่ได้
ยืนเอาทั้งนมดิ
หาเอา อุ้ยเฒ่าเบิดเนาะ
แม่นเบิดเลยครับเลือกเอา
อ๋อ มาบ่ทัน
ดอกนี้ได้อยู่ ก่อหลวง
อืม
ล่ามมาเลย
อ
เออื
อ
ที่ได้เฮ็ดกับ
ป๊าดลงในอ้าย
ตอนซ่อนแฮะได้บ่
บ่ได้
ได้บ่
อืม
บ่ได้ไปหาหม่องใหม่
มาคักแท้
ไปแล้วกันมันหลาย เบิดแล้วบ่
พี่แม่นเบิด ได้เลือก
ได้เลือกครับขั้นหลาย เดียวเด้อครับเก็บเอาบ่เบิด
เต็มตาเอาบ่เบิดเนาะจ้ะ
เต็มกระตา ครับ
ข้างหลังแม่นเบิด
แม่นเบิด เก็บ
เอาเขาหัวยองเด้อจ้ะนี่นี่อายทั้งใต้
หัวหยองครับ งามๆเลย แข็งครับผม หวานกรอบร่อน ยำกรึบกรึบ
หอมเนาะจ้ะ
แกงใส่ยะนางเด้อครับ แซ่บแห้ง แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
เพิ่งข้าวหัวหยองครับ
เขา
นี่ดอกนี้
น้องก็เอาบ่ได้
ดอกเอาได้ครับ เพิ่นจะแห้งๆครับผมอากาศเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับดอกเห็ดก็เลยแข็งดี
ฝนบ่ห่ำเนาะจ้ะ
ฝนบ่ห้ามนี่นี่ ต่อยาวมาพี่เลย แม่นนี่ก็แม่น
นี่ก็แม่น นี่ก็
หวาน ข้าวใหญ่กึดๆแซ่บครับผม
ป๊าด
ครับ เห็ดผึ้งหัวหยองครับผม
แข็ง
แซ่บ เห็ดกอก็ออกร่วมกันทั้งไตเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเก็บเห็ดหัวหยองลงเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ผึ้งขาวหัวหยอง
ทางไต่ครับไปไปทางไต่ เห็ดกอครับกอแดงกันแต่ว่าออกน้ำกันครับ
กระแดงเด้อจ้ะ
หัวหยองนี่นี่ นี่เห็นละ
ว้าจูมใหญ่ๆ
นี่ข้างคุณกับแมนเอาหัวหยองก่อนก็ได้ หัวหยองก่อน นี่เห็นแล้ว จังลวงมาใส่เห็ดกอ
ขาขาวๆ
มาลงมาที่บ้าน
เป็นเป็นด่านเลยเนาะ
โอ้แม่นผมแม่นเบิดเลย
เย็นเบิดอ้าย ตายบ่บาด
โอ้ตาย
อย่างนี้ไม่แน่ใส่เมื่ออ่านดิ
โอ้
ป๊าด
ใส่กระสอบ ใส่ตะกตาใส่กระสอบ ก็แดงแกงหวานครับ แต่ว่าลวกแล้วก็
สีเป็นเปลี่ยนเด้อจ้ะ
สีเปลี่ยนแหน่จักหน่อยเด้อครับ แม่นเบิด
แต่ว่าก็ยังแสบคือเก่าเนาะจ้ะ
รสชาติคือเก่าแหละครับ นี่นี่น้องเส้น แม่นเบิดเปิดเบิ่งเปิดก้อนก็ได้เปิดก้อน
แม่น
อืมใส่ โอ้แม่นเบิด โอ้
เป็นหมูเลยเนาะ
อืม
สิ
เก็บมาเลยบาดนี้ เออ พี่ทั้งลุมพี่กับแมน
ดอกงาม
เออ
คักเด้
คักบ่บาด
สมกับการรอคอย
มานอนอยู่เหนือบักลายมือนึง
เป็นเดือนแล้ว
เกือบให้
โอ้ยจริง
งามบ่ เราโหลด ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
อืมขาหลุด
ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศนี่แม่นเบิด เปิดนี่แม่น
เปิดเปิดได้ล่ะ มาหาเปิดประตูจ่อย
โอ้
ไม่ต้องคน นะ
นักเก็บก่อมือ ให้ลำไม้ไผ่เลย
นี่
ตั้งเทิง ไปอีก เป็นพ่อไผ่แหว่ นั่นแหละนี่ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่ใส่ตองตัวนี้
นี่
เออ
จุ่มใหญ่ๆเด้อจ้ะ
ครับ
พึ่งขาวเด้อจ้ะ
โอ้ยอ แซ่บเด้อครับเห็ดชนิดนี้ เป็นข้าวครับ หมู่เก่าน่ะแต่ว่าคนละห่างๆกันเนาะ
จ้ะ
นี่นี่ได้บ่นี่
อืมไหวสิหมดเนาะ เอาบ่ได้
เลือกเอา เอาบ่ได้
เอาดอกที่เอาได้เนาะจ้ะ คุณนะคะเพิ่น
ได้บ่
ได้เป็นบางดอก
เก็บกอที่เชิง ได้กอ
หืมหัวหลุด
ดอกนี้ได้บ่นะพี่
หืม อืม อืมได้ ไปเอาเห็ดกอเลย
ใช่เนาะตี แม่นเบิดเลย
อืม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 
ยางแห้งอะไรเลย
มีคนเตะบ่
โอเคนี่นี่
นะจ๊ะ อู้ดอกน้อยขึ้นอ่ะ
เรียกว่าดอกไง
มืออื่น เดี๋ยวเอามือเคลียร์
ได้
ได้
นี่ดอกนึง นี่ ตรงนี้
หมดงาม หมดขัน ปาดขา
ขาหยาตึงอ่ะ โอ้ยเนี่ย เบิ่งที่ไหนครับเปิดเรียบร้อย
เนี่ยนี่ เนี่ยนี่เขาปิดตะฝอนใส่เนาะ
ก่อนว่า ก่อนบ่
อยากอายไม่ไง <laughs> โถโถดอกเนาะ
โพดโพดแน่จังเลย
อยู่เถิงเด้อ
เป็นแน่ตามดอก
ใส่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ยเถอะ อืม อืม นั่นแหละ
พอได้บ่
งานเบิดแถว
จุ่มเดียวกันเนาะจ้ะ
เอา ดอก ลามนี่ครับ เออ นั่นแหละ
อยู่ใต้ไม้
ดอกนี้ครับผม อืมมา ดอกนี้ข้างหน้า ครับดอก ของแท้ ของงา
อืมติดจุ่มคัก
จะได้เลือกผม
ๆเดี๋ยว
เก็บบานมันจะเก็บออก
บ่เอาดอกอ่ะ มาเอาตัวนี้
เก็บโล
น่ะอยู่ใต้ไม้
เห็นด้วย
อือ
โอ้ไข่เป็นไง
บาดไข่
ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไข่ห่างฮะ
คู่หนึ่ง เปิดเบิ้ง
อืมจุ่มงามๆ
ปูนไข่มัน ไข่เห็ด
เกี่ยงดีเนาะจ้ะ
ล้างง่ายแค่ คนบ่ห้ำ ดินหินครับผม ล้างง่าย เห็ดกอ
บ่ทันเกินสีเนาะจ้ะ
กันไง
อยู่ใต้ก็ไม่ได้
ใช่ เอาอยู่บ่ เอารถบ่
เอาเลย
ขาวครับผม
ไข่ขึ้นมาจ้ะ พิสูจน์ก่อน
งามครับผม
บ่เอาลูกออก
ปาด ได้หลายบ่าย
มีมันแห้งค่ะ
โอ้ยปวดครับอ่ะ ลูกพี่ใหญ่ครับผม
งามเนาะ มื้อนี้มื้อนี้มาถือด้วย
<laughs> มื้อนี้มาแน่
งานคนเดียวเก็บเอาเก็บเอาค่ะ
ครับผม เออ
เฮ็ดหลายมื้อนี้จ้ะ
น้องเพื่อน นี่บ่ทางไหน ผมสองกระตาครับมื้อนี้
นี่เอาบ่ได้จ้ะ
กระตาที่สองครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
คือไผ่
ลืมถ่ายเสื้อไผ่ครับผม ตาที่สองครับ กระตานี่ส่วนมากบ่ได้ถ่ายเด้อครับ บ่ได้ถ่ายเลยกำลังได้ถ่ายนี่ครับ
ล่างเอาไป
ครับเพราะว่าถ่ายแต่กระตาตัวนั้นครับผม เต็มโจโก้เลยมื้อนี้ พี่ใหญ่ก็ได้บักอย่างคักเลยครับมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้มีแต่เห็ดครับนี่ เฮ้ยไปดอยหมู่บ้านนี่น้อยๆมาดอยนี่บานๆครับผมจักว่าแนวใด ฮะ ออกก่อนก็บอกรุ่น
เอามาได้
ปาด ครับได้เวลา เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งครับผมแต่ว่าบ่ลงเด้อครับมื้อนี้ สิลุยต่อเลยครับแต่ว่าสิปิดคลิปนี้ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ด เฮ็ด จ้ะเฮ็ดหลายเนาะจ้ะ
เฮ็ดหลายครับผมเพราะว่ามันเต็มเบิดสองกระตาเลย
แม่นจ้ะบ่มีแนวใส่
ครับกระตาหนึ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยครับฟ้าวแห้งมื้อนี้ เก็บอย่างเดียวคนก็
แม่นจ้ะ
บ่มีปานใดเนาะครับแต่ว่าก็ฟ้าวครับผมมื้อนี้
ตานี่ส่วนมากสิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ
เพราะว่าขึ้นมา ขึ้นมาฮอดก็เก็บเห็ดมาเลยครับผม
จ้ะ
มื้อนี้มานแฮง สุดยอด
สุดยอด
เอื้อยก็บักอย่างคักเลยความใดความมาน
มันหันมาทางผีแน่
มานมานแห้งเอื้อย <laughs> มานคักคือกันครับผม <laughs> อายก็เบื่อ
ใส่บ่ได้ใส่ถุงแตกบ่ได้
อายได้บักหลายครับมื้อนี้เต็มเต็มเต็มที่เต็มพิกัดเลย
โชคหมานทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับมื้อนี้มานแห้งครับผม ครับน้องเพ่นนะ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นำครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่เด้อครับทั้งในและต่างประเทศครับผมขอบคุณขอบคุณที่เขามาซอยอยู่ซอยสู้ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สุดยอดครับผม ครับผมกสิเมียนเฮ็ดจุ่มใส่กับใส่ถุงเนาะ ครับกสิพายใส่ถุงกระเที่ยวครับผม ครับก่อนเสียมลาพระจากก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผมอำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอยเสื่องมาท่านแล้ว